แม่ส่งให้คนแรกเลย โอ้เตรียมพร้อมกันทุกคนแล้ว
กูยังไม่ได้
อ๋อบีชีหยิบพิเศษเย็นเล่มสีชมพูขึ้นมานะลูก อ๋ออ่างเปาเก่งมากค่ะอ่างเปาเปิดหน้านั้นแล้ว อ๋อนิวเคลียร์อินดี้กินข้าวก่อนก็ได้ลูก อ๋อพี่แบงค์เก่งมากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวครูแพรไปเปิดหน้านั้นให้เด็กๆดูก่อนดีกว่านะ มันคือหน้าไหนเอ่ย exercise ที่14เปิดหน้านี้พร้อมกับครูแพรเลยนะ ใครเจอบ้างแล้ว ใครเจอหน้านี้แล้วยกมือขึ้น โอ้ เจอหน้านี้กันหมดแล้วเหรอ กัปตันเปิดหน้านี้นะคะลูก กัปตันอ๋อน้องกริดเจอหรือยัง เลโอเจอหน้านี้หรือยัง โอเค กัปตันเจอหรือยังครับ ตี้ครับ ตี้เปิดพิเศษเย็นหน้านี้นะคะพี่ตี้ พี่ตี้เจอหน้านี้หรือยังครับ เปิดเจอหรือยัง อ๋อ ไหนใครเตรียมดินสอไว้แล้ว เปิดแล้วครับ โอเค เตรียมดินสอไว้เลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาโยงเส้นกัน เด็กๆคะ รอเพื่อนอีกสัก1 นาที นารามาแล้ว นาราขา นาราเปิดชีทพิเศษเย็นแล้วเลยนะ หน้านี้นะลูก โทนิกมาแล้ว ใครเปิดเจอแล้วบ้างยกมือขึ้นครูแพรจะได้ไปเลย โอ้เจแปนโอเค บีชีเจอแล้ว นาราเก่งมากค่ะนาราพี่พอสโอเค เด็กๆค่ะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะเด็กๆชูนิ้วชี้ขึ้นมาแบบครูแพรอย่างนี้ชูขึ้นมา ชี้ไปที่รูปนี้สิรูปที่เมาส์ครูแพรชี้อยู่ แล้วตอบครูแพรซิว่าเด็กๆเห็นเป็นรูปอะไร ใครตอบได้บ้าง รูปหีบ
อะไรอ่ะ
เป็นหอหีบนะคะ
อันนี้หอ
เด็กๆค่ะ
อหีบ โทนอี
สระโอ อ่านรวมกันว่าหอโอ หอโออะไรโอ้เก่งมากเจแปนทีนี้เขาบอกว่าให้เราเอามารวมกันแล้วมันจะได้คำไหนภาพนี้คือหอหีบใช่ไหมลูกไหนเด็กๆช่วยครูแพรวซิว่าเราจะโยงเส้นกันถูกไหม เด็กๆขาอันนี้มีหอหีบไหมคะมีหอหีบสระโอไหมตัวนี้ มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ต่อไปอันที่สองอันนี้คือหอหีบสระโอไหมคะ ใช่ไหม
ใช่
ตอบดิ
ค่ะ
จิ้มที่ภาพหีบนะคะไอ้จิ้มที่ภาพหีบบวกสระโอ ไปหาหอหีบสระโอแบบนี้เลย
ภาษาอี
จิ้มหรือยัง
โยงไง
จิ้มเสร็จแล้วพูดพร้อมกันว่า
เออวางลงแล้ว
ตอบ
หีบ
โยง
แต่มันต้องกดตรงนี้ด้วยทีใหม่
สระโอ หอโอหอ โอเค ต่อไปเด็กๆตอบครูแพรวซิว่าภาพนี้คือภาพใครเนี่ย ภาพดอ
เด็ก
เด็กอ๋อเก่งมากเรียน
เด็กค่ะ
อ่างเปาเก่งมากลูกดอเด็กเด็กๆขาสระอะไรมีหนึ่งขีดพูดพร้อมกันสระอีมีหนึ่งขีด
ส
มีหนึ่งขีด
ระอีมีหนึ่งขีดสระอี
เอามารวมกัน
มีหนึ่งขีด
เด็กๆพูดตามนะดอเด็กสระอี
ดอเด็กสระอี
อ่านว่าดอ
ดอเด็กสระอีดออี
อี
อืม
อีดีดออีดีรวมมาเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเด็กๆอันนี้ใช่ดอเด็กสระอีไหมคะใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้ใช่ดอเด็กสระอีไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะให้เด็กๆเอาดินสอแหลมๆจิ้มเลยที่ดอเด็กสระอีมาหาภาพมาหาคำนี้เลย
เสร็จแล้วนี่
เสร็จไหมคะ
ไปปอไปปอ
เยี่ยมเลยต่อไปน้องปินทันไหมลูกปินทันไหมคะ
ลบดีกว่าถ้าทำใหม่ไม่
เจด้ามาห้องนี้เหรอวันนี้เจด้าค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆช่วยบอกแถวซิว่าภาพนี้คือภาพอะไร
เดี๋ยวทำใหม่
ปลา
แสดงว่ามันต้องคือปอปลานั่นเอง
ปลาค่ะ
เด็กๆค่ะปอปลาบวกสระ
ปลาสระอูอ่านว่าอะไรลูก
พูดตามครูแพรวนะ อู
ดู
ปอปูถูกต้องค่ะ เด็กๆค่ะปอปลาบวกสระ
ปอปลาสระอูอ่านว่าอะไรลูก
เด็กๆค่ะอันนี้ใช่ไหม
ปลาสระอูอ่านว่า
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือปอปลากับสระอูไหมคะ
ปลาสระอู
ใช่ให้เด็กๆนะคะเอาดินสอแหลมๆขึ้นมาเลยแล้วจิ้มที่รูปปอปลาสระอู
ครับ
ลากเส้นโยงขึ้นไปแบบนี้เลยโอเคพี่แบงค์ทันไหมครับ พี่กิตโอเคตอบเอิญเอิญทันไหมคะน้องเอิญเอิญทันค่ะต่อไปเด็กๆค่ะบอกครูแพรวซิว่าคนนี้เขาอยู่บนอะไรเขานั่งอยู่บนอะไร
คนยั่ว
เรือแสดงว่า
บนเรือค่ะ
รอเรือพูดพร้อมกันค่ะรอเรือ
รอเรือค่ะ
สระอะ
ครับ
สระ
เหมือนลูกน้ำ
ถูกต้องค่ะเด็กๆอ่านรวมกันรอเรือสระอะ
รอ
รอ
เรือสระอะ
รออะ
รอเรือสระอะ
รอ
ระ
เด็กๆคะ รือสระอาไหมคะ
โอ้ยอะไร
ใช่รอเรือสระอาไหมเนี่ย
เราอ่านละ
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แล้ว
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
รอเรือไหม จิ้มที่ภาพเด็กพายเรือเลย แล้วโยงมาหารอเรือ
เรือ
เรือ
สระอาตรงนี้เลยค่ะ
อันนี้ ปลา
เป็นแบบนี้นะโอ้ทำไมขีดโค้งอย่างนี้ล่ะ
เนี่ยแมวแมวขึ้นไม่ได้ก็
ขีดให้สวยเหมือนครูแพรวเลยนะ
อืม
อย่าต่อเส้นนะลูก
อย่างนี้
ต่อไปไหนตอบครูแพรวสิภาพเดิมอีกแล้ว หรือว่ามันจะคือตัวเดิม ภาพนี้คือภาพอะไร
สระอา
หอหีบ
ตัวนี้คือ
หา
หอ
หีบค่ะ
หอหีบเก่ง
หอหีบ
หออาหา
มากค่ะ เดี๋ยวพูดตามครูแพรวนะคะหอหีบสระอา
หาหีบสระอา
หออา
หออา หา
นี้ใช่หอหีบสระอาไหมคะฝั่งนี้คือหอ
อยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่
นี่ไงหมา
หีบไหม ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
โยง
ใช่ค่ะให้เด็กๆนะโยงเส้นไปเลย
โอ้ว้าวว้าว
โยงเลยโยงยัง
โยงไปเลยค่ะแบบนี้
มัมมัม
อ๋อนิวเคลียร์เป็นอะไรอะวันนี้นิวเคลียร์ ต่อไปบอกครูแพรวสิคะภาพนี้คือภาพอะไรเขาคืออะไรตัวอะไรเอ่ย เขาคือม้าแสดงว่าต้องคือมออะไรมอ
เอเม
ม้า
นี่ก็
พูดตามเรานะคะเด็กๆอันนี้คือสระเอยืนคนเดียว
หอ
พูดตามนะมอม้าสระเอ
มอม้าสระเอ
เอ หอเอเม
มอม้าสระเอ
อะไรมออะไร
เอเม
มอเอเม เอเมมอม้าสระเอ
อ่านว่ามอเอเม เด็กๆ
มอเอเม
อันนี้
มอเอเม
ใช่มอม้าไหม ไม่ใช่อันนี้ใช่มอม้าสระเอไหมคะใช่ไหม
ใช่
เด็กๆโยงเส้นรูปมอม้าสระเอไปเลยไปหาภาพนี้เลยค่ะโยงเลยสุดท้ายง่ายมากภาพนี้เด็กๆต้องรู้จักแน่เลยเขาคือตัวอะไรเนี่ยเขาคือสัตว์อะไร
เสือค่ะ
ต้องเป็นสออะไรคะ
เสือ
สออะไร
สออีสี เสือ
พูดตามครูแพรนะคะ
สระอี
สอเสือสระอีอ่านว่าสออี <coughs> สี สออีสี
สออีสี
โยงเองได้ไหมอ่ะสุดท้ายเด็กๆเก่งแล้วต้องโยงเองได้แน่ๆเลยเจอหรือยังนะอันไหนคือสอเสือสระอีใครเจอแล้วบ้าง
มาอีกแล้ว
โยงเองเลยนะ ไหนใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นให้ครูแพรดูหน่อยซิโอ้เจแปนเก่งมากไวมากเลย <coughs> เจแปนเสร็จแล้ว